มันเป็นหายนะของครอบครัวที่มีผู้นำอ่อนแอ อย่างเช่นผู้ชายคนนี้แดเนียล อัสลาน เขาเป็นเด็กหนุ่มที่น่าสนใจ มีเป้าหมายและทะเยอทะยานจนสามารถสร้างตัวเองจากเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนชนชั้นกลางขึ้นสู่เศรษฐีหน้าใหม่จนเป็นที่จับตามอง และในที่สุดมันก็ไปสะดุดตากับนายธนาคารใหญ่จนกระทั่งเขายกลูกสาวให้ ช่างเป็นคนที่ lucky in game และ lucky in love ธุรกิจก็เติบโตขยายใหญ่จนเรียกได้ว่าเป็นผู้นำเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีลูกกับภรรยาถึง 6 คน ทุกอย่างกำลังไปได้ดีแต่แล้วสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดขึ้นทำให้ธุรกิจของเขาพังทลายไปในพริบตา ความทะนงตนที่เคยมีทั้งหมดก็หายไปพร้อมกับธุรกิจนั้นด้วย กลายเป็นคนสำมะเลเทเมาและติดผู้หญิง ติดผู้หญิงไม่ว่าแต่ดันมีลูกกับเขาด้วยอีก2คน คนที่เป็นเมียแต่งลูกสาวในธนาคารใหญ่ไม่สามารถอดรนทนต่อไปได้ ก็เลยลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจด้วยตัวเอง แต่คนที่เคยมีความทะนงตนเป็นผู้นำเศรษฐกิจ เป็นคนที่ควบคุมอาณาจักรอัสลานจะยอมอยู่เฉยได้ยังไง เขาจึงไปร่วมมือกับนักธุรกิจอีกคนหนึ่งเพื่อจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่โดยมีข้อต่อรองว่าจะยกลูกชายให้แต่งงานกับลูกสาวบ้านนั้น แต่คนเป็นลูกชายจะยอมง่ายๆได้ยังไงศรัทธาในตัวพ่อมันหมดสิ้นไปแล้วตั้งแต่พ่อนอกใจแม่ ก็เลยไม่ยอมแต่งง่ายๆ ทางฝั่งผู้หญิงวางแผนจับเขาเต็มที่ แต่เขาก็ฉลาดพอที่จะตลบหลังทำให้คู่ดูตัวของตัวเองกลายเป็นเมียพ่อไปได้ เรียกว่าความฉลาดของพ่อส่งต่อมาถึงลูกได้อย่างน่าทึ่งมาก แดเนียลก็เลยกลายเป็นมีเมีย3คนและคนที่3ก็ดันอายุเท่ากับลูกของตัวเอง แล้วอย่างนี้ชีวิตครอบครัวจะสุขสันต์หรือเปล่า หลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นได้อีก ติดตามอ่านเรื่องราวสนุกๆและลุ้นไปด้วยกันได้ในนิยายวายเรื่องเลือดแค้นตระกูลสิงห์ โหลดให้อ่านฟรีได้แล้วนะคะ